สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Magic MI ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Turn Based นะครับณตอนนี้ก็เปิดให้บริการในส่วนของ store ไทยเรียบร้อย เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลย ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบรรยากาศการเล่นคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ตัวเกมอย่างที่เห็นนะครับว่าภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ตัวละครก็จะเป็นสาวๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาตรง quest ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราไปต่อสู้ผ่านด่านนั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้ที่มันเปิดก็จะมี main story ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมยังไม่เคยเข้าไปลองนะ เดี๋ยวมาเข้าไปต่อสู้แบบ main story ก่อนก็แล้วกันนะครับ โหมดอื่นๆเนี่ยก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกขึ้นมานั่นเองนะครับณตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ chapter ที่2นะครับนี่ฮะ มันก็จะมีด่านให้เราเข้าไปนะครับ ก็คือเข้าไปดูในส่วนของเนื้อเรื่องก่อนนะครับ แล้วก็ไปต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็กดเข้าไปดูนะครับ เวลาที่เราดูเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะได้เพชรมาด้วยนะครับเอาไว้เปิดแบบพวกกาชงกาชาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมภาพสวยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับให้เราได้อ่านนะครับ ก็กดไปแล้วก็อ่านไปนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนฉากไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ちゃんと説明に赴いた方がいいかもしれないわね。
นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ในส่วนของเนื้อเรื่อง นะครับ ถ้าเกิดว่าขี้เกียจดูแล้วก็กดตรงนี้ครับ
無理に着せられたままだなんて
แล้วก็กด skip ข้ามได้เลยอ่ะโอเคนะครับ
ごめんこうなるわ。
เรียบร้อยนี่ฮะเราก็จะได้ในส่วนของเพชรมาด้วยนะครับ หลังจากดูเสร็จนี่เห็นไหมฮะได้เพชรมาแล้วประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของฉากต่อสู้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะอยู่ที่ด่าน2-4เนาะมาก็กดเข้าไปเลย battle เข้าไปเลยครับ นี่ครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้ก็คือจะเป็นในส่วนของหน้าการปรับทีมนะครับ จัดทีมก่อนที่จะเข้าไปต่อสู้นั่นเอง ก็คือแบบว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยครับ นี่ทีเดียวนะครับ ให้มันจัดทีมเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะเอาแบบตัวที่ดีที่สุดแล้วก็พวกชุดอะไรพวกนี้นะครับมาใส่ให้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเกมนี้มันจะมีพวกชุดตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เราได้ใส่นะครับ ผมเนี่ยกดเข้ามาดูได้อ่ะสมมุติตัวละครตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ครับมันก็จะมีชุดให้ใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะแบบสลับสับเปลี่ยนชุดได้นะครับเนี่ยตามนี้นะครับผมนี่ตัวละครก็เหมือนกันครับเนี่ยสลับได้เอาลงไปนะครับ ประมาณนี้เนี่ยสมมุติผมอาจจะเอาตัวเนี้ยลงแทนนะครับเนี่ยแบบนี้ครับเห็นไหมฮะแล้วก็กด apply เรียบร้อยเห็นไหมฮะมันก็จะเปลี่ยนชุดลงมาแล้วประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมกดไปเลยครับ Battle นะครับผมรูปแบบการเล่นไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนครับก็คือแบบจะมี auto อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค เข้ามาแล้วครับนี่ประมาณนี้ ปึ๊บโอเคนี่ครับในส่วนของการต่อสู้เนี่ยนะครับก็จะมี auto ตรงนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือจะเป็นการแบบว่ากด auto skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเร่งความเร็วนะครับส่วนอันนี้คือจะเป็นการแบบว่าต่อสู้ด่านนั้นแบบไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้นะครับผมทีนี้เรามาดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมปิด auto ไว้นะครับก็เนี่ยฮะเราสามารถเลือก skill ได้ครับว่าเราจะเอา skill ไหนใช้กับคู่ต่อสู้นะครับซึ่งมันจะมีบางตัวที่เป็นตัวแบบใช้แบบพวก support อะไรเงี้ยไหมฮะอย่างนี้ครับแล้วเราก็เลือกตัวละครว่าเราจะให้ support ตัวไหนนะครับสมมุติอันนี้ผมจะเลือก skill อันนี้นะนี่ครับจัดไป ปึ๊บ นี่ครับเรียบร้อยเลยเห็นไหมประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าก็เอาง่ายๆสุดเลยก็คือกด auto ไปเลยจบนะครับไม่ต้องเลือกอะไรเยอะนะครับผมมันก็จะต่อสู้ให้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เห็นไหมเรียบร้อยแล้วก็เร่งความเร็วหน่อยนิดนึงก็ได้นะครับ นี่ นี่ฮะภาพถือว่าสวยทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีในส่วนของการแพ้ทางกันด้วยนะครับเนี่ยด้านบนเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า ในส่วนของอันไหนแพ้อันไหนบ้างนะครับผมประมาณนี้โอเคอ่ะ ต่อสู้แบบคูณ3เลยแล้วกันนะครับจะได้เสร็จรวดเร็ว นี่โอเคเรียบร้อย บรรยากาศในส่วนของการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับตัว gameplay เนาะนะฮะแล้วก็ต้องบอกแล้วว่าเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับแจกแบบพอๆกับเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ home ก่อนแล้วกันนะครับโอเคกดกลับมาที่ home นะครับแล้วก็ ลองไปเปิดกาชากันดีกว่านะครับผม นี่ครับมาตรงนี้นะฮะก็นี่เลยนะกาชานะครับจะเป็นกาชา and shop นะครับกดเข้ามาแล้วก็มาที่กาชาครับผม นี่ณตอนนี้ผมมีเพชรเท่าไหร่แล้ววะน่าจะเป็นหมื่นเหมือนกันเนี่ยฮะเพชรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็จะมีหลายตู้นะครับในส่วนการเปิดกาชานะครับบางตู้ก็คือแบบเนี่ยฮะมันจะต้องแบบใช้อะไรไม่รู้อะนะครับถึงจะเปิดได้เห็นไหมอันนี้คือเปิดไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดในส่วนของตู้ด้านบนๆกันนะครับนี่อันนี้ก่อนเลยฮะ นี่ครับผมมา กดไปครับเปิด10 ครั้งจัดไปเลยนี่ครับลุย บุ้ม มาแล้ว มาดูซิว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างเอ้ยนี่ไง มีตัวระดับดีอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมีแบบที่เป็นสายฟ้าแบบนี้ขึ้นมาก็คือเป็นระดับโอเคเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบระดับไหนนะก็เดี๋ยวกดตรงนี้เลยมาไม่เกือบจะกด skip แล้วเมื่อกี้นะครับนี่มันก็จะมีหลายชุดนะครับมาให้เราดูนี่เป็นระดับ rare โอเคนี่ครับมาแล้ว ชึบ โอเคระดับ rare เหมือนกันนะครับ นี่โอเค เห็นไหมฮะตัวละครมีชุดเยอะมากๆนะครับอันนี้เป็น super rare นะครับผมโอเค ก็น่าจะไม่มีระดับอะไรที่มันสูงกว่า super rare แล้วล่ะนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น
柔らかにお願いします。
นี่ชุดมีหลายแบบเหลือเกิน นี่
これに
โอเค เดี๋ยวขอ skip ข้ามไปแล้วกันนะครับ ก็ได้ตัว SR มานะครับ2ตัวนอกนั้นเอ้ย3ตัวนี่หว่านอกนั้นก็จะเป็นตัวระดับ R หมดเลยนะครับผมเรียบร้อยเนาะโอเค อันนี้เปิดแล้วนะครับ แล้วก็ มันจะมีให้เราเปิดตรงนี้ฮะพรีเมียมกาชานะครับนี่อันนี้นะมันจะมีแจกตั๋วมาอีก30ตั๋วเนี่ยนะครับมากดเปิดเลยแล้วกันจัดไป นี่แจกเยอะอยู่แจกเยอะอยู่ ไม่ต้องเติมเงินสักบาทนะครับปึ๊บโอ้โหธรรมดามากนะฮะโอเคกดเปิดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเนี่ยมันจะมี SR นะครับ2ตัวเห็นไหมนะครับผมอ่ะกดเปิดอีกนะครับผมมาจัดไป นี่ อยากได้แบบระดับ UR นะครับผม ปึ๊บเนี่ยมันไม่มีอ่ะถ้าเกิด UR มันจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะนะครับแต่มีสายฟ้าแบบนี้ขึ้นอยู่นะแต่เป็นสายฟ้าแบบสีรุ้งอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับได้ SR มาเพิ่มอีก2ตัวแล้วก็อีก1รอบครับผมจัดไป มีไหม ปึ๊บนี่อันนี้ของจริงนะครับผมมาได้แล้วนะครับเรียบร้อย นี่โอเค ปึ๊บอันนี้ตัวซ้ำนะตัวซ้ำระดับแร ปึ๊บ โอเคชุดนี้น่าจะยังไม่ได้นะ
ですね。
โอเคต่อไปครับ ระดับแร ปึ๊บ อันนี้ก็ระดับแร โอเค อันนี้ก็จะเป็นระดับแรเหมือนกัน มอ
どうかしら。
ระดับแร ผมคิดว่าระดับUR นะครับน่าจะใช่
ないわね。
นะที่มันได้มานะครับผม โอเคกดข้ามไป นี่ไงของจริง UR ต้องชุดนี้
よく見てください。
โอเคมาแล้วเรียบร้อยหูอย่างเท่ว่ะ น่ารักนะครับผมอ่ะกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับก็ได้ UR มาแล้วเรียบร้อยนะครับ1ตัวนั่นเองนะ แล้วก็เหลือเพชรอีกนะเนี่ย 10,000 นะครับผมน่าจะเปิดอันนี้ได้นะด้านบนสุดนะครับอันนี้เลยนะฮะมาจัดไปก็เปิดอีกนะครับผมมา 3,000 นี่ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้ธรรมดาจัดไป <laughs> โอเค one more จัดไปอีกครับ โอเค เปิดให้หมดเลยแล้วกัน ดูดิซิว่าจะได้UR หรือเปล่าไม่มีครับ UR นี่เนี่ยข้ามไปข้ามไป โอเค แล้วก็อีกหนึ่งรอบครับรอบสุดท้ายมีไหม UR มาดิ โอ้โหจบแล้วชีวิต <laughs> อ่ะก็เป็นอันว่านะครับในส่วนของการเปิดกาชาผมก็ได้ UR มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะทีนี้ก็เนี่ยเราไม่ต้องกดข้ามออกไปก็ได้นะเรากดตรงนี้มาก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีเมนูลัดตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็กดเข้ามาดูตรงเรทนะครับผมนี่ฮะ คือแบบชุดตัวละครอะไรที่เราได้มานะครับแล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้นะสามารถที่จะมาทำการแบบว่าอัปเกรดในส่วนของตัวชุดได้นะครับผมนี่เข้ามาแล้วเห็นไหมนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับตัวละครชุดต่างๆที่เราได้มานะครับแล้วก็อันไหนว่าระดับ UR ที่ผมได้มาจุดตรงไหนเอ่ย นี่ตัวนี้ นี่เลยครับผมน่ารักป่ะนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเวอร์ชันนี้มันจะเป็นแบบ18บวกได้หรือเปล่านะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมจริงๆถ้าเกิดมันจะมีฉากพวก18บวกอะไรพวกนี้นะมันจะต้องมีแบบว่ารูปอะไรสักอย่างขึ้นมาด้วยแหละนะครับถึงจะปลดล็อกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดแบบว่าอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับนี่ใช้เจ้าพวกนี้ครับในการอัปเกรด ปึ๊บอัพไปโอเคอัพให้หมดเลยแล้วกัน โอ้ โอเค35สักประมาณนี้แล้วก็กดปึ๊บเรียบร้อยนี่ มันจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องอะครับเปิดนะครับเนื้อเรื่องของพวกชุดพวกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของตัวเนื้อเรื่องตรงนั้นได้นะครับผมประมาณนี้เรียบร้อยนะครับโอเคนะอันนี้คือในส่วนของการอัปเกรดเนาะในส่วนของตัวชุดนะครับแล้วก็มี limit break ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยฮะมันจะมีให้เรามาปลด limit แต่ว่าเราต้องใช้ของตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี skill นะครับอัพ skill ได้ด้วยนะครับต้องไปหาของมานะครับน่าจะต้องไปลงด่าน dungeon นะครับต้องให้มันแบบผ่านด่านที่แบบไกลออกไปกว่านี้ก่อนนะครับผมประมาณนั้นนะโอเคทีนี้เรากดเข้ามาดูตรง story ตรงนี้นะครับนี่ อย่างที่ผมบอกนะว่ามันจะมี story ให้เราดูเห็นไหมนี่ฮะมี story นะครับstory เดส story เมื่อกี้ที่เราปลดล็อกชุดไปนะครับก็ลองมาดูหน่อยดิ โอเคชุดไหนนี่นี่นี่อันนี้นี่ฮะกดเข้ามาดูหน่อยครับนะฮะเนี่ยมันจะมีแค่เนี้ยอย่างเงี้ยครับผม
ちょっとイロハ。借り物？ちょっとは
ประมาณนี้นะแต่ถ้ามีเวอร์ชั่นแบบฉาก18บวกนะบอกเลยว่าโอ้โหสุดๆอ่ะนะครับดูไปนี่แบบ
え？まあまあ、うん。ああ。
บอกได้แค่อือหือนะ
そんなにうまくいくかな。
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็ลองเข้ามาดูกันละกัน
そもそも戦闘中にそんな余裕。
นะ ในส่วนของตัวเกมก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับแล้วก็ในส่วนของการแบบปรับพวกตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับก็สามารถปรับได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละคนด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีให้เรามาปรับตรงนี้นะครับกดเข้ามาดูเห็นไหมฮะ
明けましておめでとう。
มีคุณภาพตรงนี้นะครับผมปรับแบบสูงสุดเรียบร้อยนะครับในส่วนอื่นก็ลองเข้ามาดูแล้วกัน
今年もよろしくね。明けおめ、かおりん。
นะครับผมเรื่องทรงเรื่องเสียงก็ปรับได้เช่นเดียวกัน
今年もビュビューっと突き進もうね。
นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกความสำเร็จต่างๆนะครับกดรับได้เลยนะครับผมนี่เรียบร้อยตรงนี้นะนี่ครับ นะก็อย่าลืมเข้ามากดรับด้วยกันละกันนะครับผม
よーし、
นี่ มันจะมีของแจกอยู่เรื่อยๆนะครับ
羽子板で勝負しようよ。全力でいくからね。
แล้วก็มีกล่องจดหมายตรงนี้ด้วยนะครับก็กดรับไป
そういうの
ประมาณนี้
苦手だな。
นะครับยังไงก็คลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้ให้ดูแบบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ทั้งหมดนะครับผมเพิ่งมาลองเล่นนี่แหละนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไว้ค่อยเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม
もちろん罰ゲームはなしだよね。明けましておめでとう。今年もよろしくね。明けおめ、かおりん。